จะมีอันดับหนึ่งในโลกสักกี่คนที่แขวนนวมตอนที่ตัวเองอยู่ในจุดที่สูงที่สุดนะครับ วันนี้เราจะมาดูสาเหตุว่าทำไม Magnus คาร์เซนอดีตแชมป์โลกหมากรุก ถึงหยุดเล่นหมากรุกไปนะครับ แต่ก่อนที่จะอธิบายเนี่ยผมต้องเล่าสองอย่างเกี่ยวกับหมากรุกก่อนนะครับ อย่างที่หนึ่ง repertoire ครับ repertoire คือหมากที่นักหมากรุกคนนั้นสามารถเล่นได้นะครับ หรือว่าสมมุติว่าเป็นนักว่ายน้ำละกัน นักว่ายน้ำคนนั้นอาจจะถนัดท่าฟรีสไตล์ท่ากบ หรือว่าท่ากรรเชียง หรือบางคนอาจจะถนัดท่าผีเสื้อใช่ไหมครับ แล้วนักหมากรุกทุกคนจะมีหมากที่ตัวเองถนัดมากแล้วก็ถนัดน้อยนะครับ แล้ว repertoire ก็จะประกอบไปด้วยหมากที่ผู้เล่นคนนั้นถนัดมากๆนะครับ แต่ว่า repertoire เนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียครับ เพราะใช่เราอาจจะถนัดหมากนั้นมากๆ แต่ว่าข้อเสียคือคู่แข่งก็รู้เหมือนกันว่าเราถนัดหมากอะไร และเขาก็สามารถเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะไปเจอหมากนั้นๆได้นะครับทุกคน อย่างที่สองที่จำเป็นนะครับคือ preparation ครับ preparation คือสิ่งที่เราต้องเตรียมไปก่อนเกมนะครับ ว่าเราจะเตรียมหมากอะไรไปก่อนเกม หรือว่าเราจะไปเจาะตรงไหนของ repertoire คู่แข่งนะครับ หรือแบบว่าพยายามจะเจาะหมากไหนที่เขาเล่นประจำและหาจุดอ่อนเขานะครับ การที่คนนึงเนี่ยจะมาเป็นแชมป์โลกหมากรุกนะครับ เกม format ที่ต้องแข่งกันคือเป็น format ที่ยาวที่สุดถูกไหมครับ แล้วพอเกมมันยาวมากๆปุ๊บเนี่ย การเตรียมความพร้อมบางทีมันต้องเป็นหลักหลายเดือนเลย แล้วนี่ก็เป็นสิ่งที่ Magnus คาร์เซนเนี่ยคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เป็นคำพูดเขาเลยคือเขาก็เริ่มเบื่อแล้วที่เขาต้องเตรียมความพร้อม แล้วในทุกๆ opening หรือการเปิดหมากเนี่ย มันก็มีวิธีให้คู่แข่งเขาบังคับเสมอนะครับทำให้แบบ Magnus คาร์เซนเนี่ยเขาไม่สามารถใช้ skill play เขาได้เต็มที่ด้วยซ้ำอะครับตอนเล่น เพราะว่าสมมติใครเจอ Magnus ก็ต้องพยายามหาวิธีบังคับเสมอ มันก็เลยอาจจะทำให้เขาสนุกน้อยลงนะครับ แต่ถึงแม้ว่า Magnus คาร์เซนเนี่ยเขาไม่ได้เล่นเกมยาวแล้ว หรือ classical game นะครับเขาก็ยังเล่นเกม format ที่เวลาสั้นกว่านั้นอยู่ อย่างเช่น Blitz หรือ Rapid นะครับ สมมุติเวลาแบบสามทับสองนะครับ เวลาฝั่งละ สาม นาที แล้วก็เพิ่มตาละ สอง วิ ไหนๆ เขาหยุดเล่นแล้วผมก็อยากจะให้ทุกคนได้ดูเกมสุดท้ายในชีวิตเขา มันเป็นแบบเหมือนตาประทับความยิ่งใหญ่ของเขาในโลกหมากรุกนะครับ ในเกมนี้นะครับหมากฝ่ายขาวคือเดวิดฮาเวล Grandmaster จากประเทศอังกฤษที่เก่งมากๆ ส่วน Magnus คาร์เซนนะครับอดีตแชมป์โลกของพวกเราเล่นหมากฝ่ายดำในเกมนี้ฮาเวลเริ่มต้นเกมด้วยเบี้ย อี สี่ ครับ Magnus คาร์เซนโต้กลับด้วยเบี้ย อี ห้า เดวิดฮาเวลพัฒนาม้า เอฟ สาม ครับ Magnus คาร์เซนเล่น Knight ซี หก หลังจากฮาเวลเล่นบิชอป บี ห้า เนี่ย ตอนนี้เป็น opening ที่ชื่อว่า Ruy Lopez นะครับ เป็นหมากที่ถูกเล่นขึ้นเยอะที่สุดในโลกหมากรุกเลยนะครับหมากหนึ่งเป็นที่นิยมมากๆเลย แล้วเรามาดูกันนะครับว่า Magnus คาร์เซนเนี่ยจะหาเหลี่ยมชนะคู่แข่งเขาได้หรือเปล่านะครับในเกมสุดท้ายของชีวิตเขา Magnus คาร์เซนเล่นเบี้ย เอ หก ฮาเวลตัดสินใจถอยนะครับด้วยบิชอป เอ สี่ ในตำแหน่งนี้ Magnus ครับตัดสินใจเล่น Knight เอฟ หก นะครับเป็นการพัฒนาม้าขึ้นมาเดวิดฮาเวลเข้าป้อมนะครับ ในตานี้ Magnus คาร์เซนเล่นบิชอป อี เจ็ด อันนี้ถือว่าเป็นตามมาตรฐานอยู่นะครับฮาเวลพัฒนาเรือไป อี หนึ่ง Magnus เล่นเบี้ย บี ห้า ฮาเวลถอยบิชอปนะครับไปบิชอป บี สาม Magnus เข้าป้อม เดวิดฮาเวลในตำแหน่งนี้เนี่ยตัดสินใจเล่นเบี้ย ซี สาม นะครับ ตาถัดไปเนี่ยเขาต้องการจะปูเบี้ยขึ้นมานะครับ มายึดครองตำแหน่งกลางกระดาน Magnus คาร์เซนไม่ยอมนะครับ Magnus ก็เลยชิงเล่นเบี้ย ดี ห้า ก่อน เพราะ Magnus ต้องการจะให้ตัวเองมีโอกาสชนะเยอะที่สุดนะครับ ไหนๆเป็นเกมสุดท้าย ใครก็ต้องอยากชนะใช่ไหมครับ เดวิดฮาเวลกินเบี้ยเข้ามานะครับ ด้วย E กิน ดี ห้า Magnus คาร์เซนเล่น Knight กิน ดี ห้า กลับ ฮาเวลในตำแหน่งนี้เนี่ยเอา Knight กินตรง อี ห้า นะครับ Magnus ก็กินกลับเช่นกันครับ หลังจากเรือกินนะครับตรง อี ห้า Magnus เล่นบิชอป บี เจ็ด เพื่อที่จะมาผูกม้าตัวนี้นะครับ ให้ม้าของ Magnus เนี่ยแข็งแรง ตอนนี้ฮาเวลเล่นเบี้ย ดี สี่ ครับ เป็นการมาคุ้มครองเรือของฮาเวลนะครับทุกคน ในตานี้เนี่ย Magnus เลยตัดสินใจเล่นบิชอป เอฟ หก นะครับ มาขู่ที่จะกินเรือเดวิดฮาเวลครับ เดวิดฮาเวลตัดสินใจถอยเรือไป อี หนึ่ง ครับ แล้วตานี้ Magnus เนี่ยก็พยายามจะแลกตัวหมากนะครับ เพื่อทำให้เขาได้ความเป็นต่อนิดนึง แล้วก็เข้าปลายกระดานนะครับ แบบที่เขาถนัด แต่ถ้าในทรงนี้เนี่ยเรายังอยู่ในช่วงต้นเกมอยู่นะครับ หรือว่า opening ซึ่งกำลังจะเข้า middle game แล้วนะครับ Magnus เล่นเรือ อี แปด นะครับ มาขอต่อเรือเดวิดฮาเวลกินเรือเข้ามาเลยครับ ด้วยเรือกิน อี แปด ตอนนี้ Magnus ต้องบังคับเอา queen กินใช่ไหมครับ เพราะว่าเรือก็เช็คอยู่ queen กิน อี แปด กลับครับ หลังจาก Knight เอ สาม เนี่ยซึ่งเป็นตาที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ โดยเดวิดฮาเวล ตาถัดไปเนี่ยเขาอยากจะเอาม้าถอยกลับมานะครับ ตรง ซี สอง เพื่อพัฒนาม้า แต่ Magnus คาร์เซนในตานี้เล่นเบี้ย บี สี่ เลยครับ เพื่อทำลายโครงสร้างเบี้ยคู่แข่ง เดวิดฮาเวลนะครับตัดสินใจกินกลับมาเรียบๆนะครับ ด้วย C กิน บี สี่ ตานี้ Magnus ก็เอาม้ากินครับ ด้วย Knight กิน บี สี่ ตานี้เนี่ยเดวิดฮาเวลนะครับตัดสินใจพยายามเอาม้าเขาเข้ามาในตัวเกมครับ ตำแหน่งนี้เขาก็เลยเล่น Knight ซี สี่ นะครับ เพื่อตาถัดไปเนี่ยเขาอยากจะเอาม้าลงมาบนบ่อนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวเองมี double bishop ครับ ก็ถือว่าเป็น option ที่น่าสนใจนะครับ ในตำแหน่งนี้ Magnus ก็เลยเล่น Knight ซี หก นะครับ กลับมาเรียบๆนะครับ กันไม่ให้คู่แข่งโดดม้ามาด้วยนะครับ แล้วก็จับช่องที่อ่อนแอนะครับ ก็คือช่อง ดี สี่ เดวิดฮาเวลในตำแหน่งนี้เนี่ยเลยตัดสินใจเล่นเบี้ย ดี ห้า เลยครับ ดันเบี้ยมานะครับ ตานี้ Magnus ก็ต้องพยายามเอาม้าไปใช้ใช่ไหมครับ แล้ว Magnus ก็น่าจะอยากเก็บตัวหมากไว้พอสมควร เพื่อเพิ่มโอกาสชนะให้ตัวเองครับ Magnus ก็เลยเล่น Knight ดี สี่ ใช่ไหมครับ แต่ว่าถึงจุดนี้เนี่ยทั้งสองฝั่งนะครับหมากก็ยังถือว่าสูสีกันอยู่นะครับ ถ้าเกิดเปิด Engine เนี่ยก็จะบอกว่า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ แล้วนี่ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำไมยุคนี้เนี่ยในเกมยาวการชนะมันถึงยากมากๆนะครับ เพราะว่าคนที่ Magnus เจอเขาก็เก่งมากๆเหมือนกัน แล้วถ้าเกิดเขาไม่อยากจะเสี่ยงตอนเล่นกับ Magnus เนี่ยโอกาสชนะ Magnus ก็อาจจะ แบบมันยากมากเลยนะที่จะหาโอกาสชนะตอนเราเจอคู่แข่งที่เก่ง แล้วเขาพยายามแค่จะเสมอเราอะครับ ในตำแหน่งนี้เนี่ยเดวิดฮาเวลถอยม้านะครับด้วย Knight อี สาม เอาม้าไปเซตตำแหน่งก่อนนะครับ เพื่อให้ม้าช่วยผูกเบี้ยตัวนี้ด้วยนะครับ ในตำแหน่งนี้เนี่ย Magnus ก็เลยเล่น Knight กิน บี สาม เลยนะครับ เอาม้ากินบิชอปเลย ในตำแหน่งนี้เนี่ยเดวิดฮาเวลตัดสินใจเล่น queen กินม้าครับ ทุกคนสังเกตไหมครับว่าในตำแหน่งนี้เนี่ย Magnus นะครับเป็นรองเบี้ยอยู่หนึ่งตัวนะครับ คือหมากฝ่ายขาวเนี่ยมีเบี้ยเยอะกว่าหมากฝ่ายดำตัวหนึ่งครับ แต่ทรงนี้ก็ยังเท่ากันอยู่นะครับ เพราะว่า Magnus เขาเข้าใจว่าเสียเปรียบเบี้ยตัวหนึ่งได้ ถ้าเกิดว่าเขามีบิชอปคู่นะครับที่แข็งแรงมากๆในตำแหน่งนี้ แต่สิ่งที่สำคัญคือเขาห้ามเอาบิชอปเขาไปแลกกับม้านะครับ ตานี้ Magnus ก็เลยเล่น queen บี ห้า นะครับ สมมุติว่าเดวิดฮาเวลเนี่ยกิน queen เข้ามานะครับ Magnus สามารถเอาเบี้ยกินกลับได้เรียบๆเลย และในตำแหน่งนี้เนี่ยมันเท่ากันแต่ว่าดำเล่นง่ายกว่านะครับ เพราะว่าเบี้ยตรงนี้ของหมากฝ่ายขาวเนี่ยยังไงก็จะเป็นจุดอ่อนครับ ในอนาคตหมากฝ่ายดำสามารถเดินเรือมาได้นะครับ แล้วก็มากินเบี้ย ในตำแหน่งนี้นะครับ หลังจาก queen บี ห้า เดวิดฮาเวลเขารู้ครับว่ามันอาจจะทำให้เขาเล่นยากนะครับ เขาเลยตัดสินใจถอย queen นะครับ ไป queen ซี สอง ตานี้ Magnus ก็เออพยายามอีกนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะเริ่มยากที่จะหาทางชนะนะครับ Magnus เลยตัดสินใจเอาบิชอปกินเบี้ยเลยครับตรง ดี ห้า ในตานี้เนี่ยเดวิดฮาเวลกินกลับ Magnus ก็เลยเอา queen กินม้านะครับ ตานี้ตอนนี้ก็ถือว่าสูสียังสู้กันได้อยู่นะครับ แต่ว่าตานี้เนี่ยฮาเวลก็ถือว่าอ่านค่อนข้างดีนะครับ เขาเล่นบิชอป อี สาม เลยครับ เพื่อมาเซตตำแหน่งตัวให้เหนียวแน่นนะครับ Magnus คาร์เซนก็เลยเล่นเบี้ย เอช หก นะครับ เปิดทางหายใจให้ king ในอนาคตนะครับ เผื่อในอนาคตจะได้ขึ้นมาตานั้นได้นะครับ แต่ว่าเดวิดฮาเวลในตำแหน่งนี้เนี่ยเขาตัดสินใจกินเบี้ยเลยนะครับ ด้วย queen กิน ซี เจ็ด เลย Magnus คาร์เซนเล่นบิชอปกิน บี สอง ครับ ตานี้ก็ไล่เรือของเดวิดฮาเวลอยู่นะครับ เดวิดฮาเวลในตำแหน่งนี้เนี่ยเลยเถิบเรือมาที่ บี หนึ่ง นะครับ ตอนนี้ตาถัดไปเนี่ยก็อาจจะขู่ที่จะกินบิชอปหรือเปล่านะครับ แล้วก็ในตำแหน่งนี้ Magnus เฉยๆเลยครับ เขาเล่นนะครับบิชอป อี ห้า ครับ เห็นไหมครับ เอาบิชอปของตัวเขาเองนะครับ มาไล่ queen เดวิดฮาเวล เดวิดฮาเวลตำแหน่งนี้เล่น safe safe อีกนะครับ queen ไป ซี สอง ในตานี้เนี่ย Magnus ก็เลยเล่นนะครับ เรือ ดี แปด เพื่อในอนาคตเนี่ยขู่ที่จะอาจจะเอาตัวของเขาเนี่ยมาเล่นนะครับ ในตำแหน่งนี้เดวิดฮาเวลก็เลยเล่นเบี้ย เอช สาม เหมือนกันนะครับ เพื่อทางถอยให้คิงฮาเวลในอนาคตอีกนะครับ ในตำแหน่งนี้เนี่ย Magnus ก็เลยเล่นนะครับ queen ดี สาม เลยครับ มาต่อ queen นะครับ เพื่อหวังว่าจะเข้า endgame หรือปลายกระดานที่เขาได้บีบนิดนึงนะครับฮาเวลตัดสินใจแลก queen เลยครับ ด้วย queen กิน ดี สาม Magnus เล่นเรือกินกลับนะครับ ในตำแหน่งนี้เนี่ยฮาเวลตัดสินใจเดินเหนียวๆเลยครับด้วยเรือ อี หนึ่ง ตานี้ Magnus ก็เลยเล่นเบี้ย เอฟ ห้า เลยครับพยายามพัฒนาตัวหมากอีกนะครับคือ Magnus เนี่ยผมชอบเขาอย่างหนึ่งคือเขาไม่อยากจะเสมอใครเลยแล้วเขาก็จะพยายามเล่นเพื่อชนะทุกคนแต่ตัวเขาอาจจะกระดึบไปช้าๆเรื่อยๆนะครับในตานี้เนี่ยฮาเวลเล่นเบี้ย จี สาม ครับก็เป็นการ safe safe ก่อนนะครับแล้วก็อาจจะกันไม่ให้ Magnus เนี่ยสามารถทิ่มเบี้ยขึ้นมาได้นะครับในตา เอฟ สี่ ตานี้เนี่ย Magnus คาร์เซนก็เลยเล่น King เอฟ เจ็ด นะครับพยายามเอา King เข้าไปเรื่อยๆนะครับเพราะในช่วงปลายกระดานเนี่ยสำคัญมากๆที่เราจะเอา King เข้ามาในตัวเกมครับฮาเวลเล่น King จี สอง นะครับตานี้ Magnus คาร์เซน พยายาม regroup ตัวตัวเองนะครับทำให้ตัวของเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงที่สุดด้วยบิชอป เอฟ หก นะครับเผื่อในอนาคตเขาอยากจะดันเบี้ยตรงนี้นะครับเพื่อไปโจมตีฝั่ง king ของคู่แข่งนะครับตานี้เนี่ยฮาเวลตัดสินใจเล่นเบี้ย จี สี่ นะครับพยายามแลกเบี้ยอีกแล้วนะครับก็อาจจะมีความพยายามอยากเสมอ Magnus นะครับแต่ Magnus ก็เล่น King เอฟ หก เลยครับระหว่างที่ผมดูเกมนี้อยู่เนี่ยผมเชียร์อยากให้ Magnus ชนะนะครับแต่ว่าพอมันมาเป็นทรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็เริ่มยากครับเพราะว่าหมากฝ่ายขาวก็ไม่ได้เล่นแบบพยายามชนะเพราะว่าคู่แข่งเขาเป็น Magnus เห็นไหมครับ ตานี้หมากฝ่ายขาวฮาเวลตัดสินใจเล่นรุก ซี หนึ่ง ครับพยายามอาจจะเอาเรือมาป่วน Magnus ก็เลยเล่นรุก เอ สาม นะครับพยายามมาจับเบี้ยตรง เอ สอง อยู่ในตานี้เนี่ยฮาเวลก็เลยเอาเรือมาผูกเบี้ยนะครับด้วยรุก ซี สอง แล้วตอนนี้เนี่ยมันก็ดูค่อนข้างยากใช่ไหมครับว่าหมากฝ่ายดำจะชนะได้ยังไง Magnus ก็ยังพยายามต่อครับโดยการทิ่มเบี้ยมาที่ เอ ห้า ครับเดวิดฮาเวลในตำแหน่งนี้ก็ตัดสินใจ regroup ตัวหมากตัวเองนะครับแบบจัดตำแหน่งใหม่ด้วยการเล่นบิชอปมาตรง ซี หนึ่ง นะครับมาไล่เรือของ Magnus เห็นไหมครับตาถัดไปเนี่ยบิชอปของฮาเวลกำลังจะกินเรือ Magnus แล้วตานี้ Magnus ก็เลยตัดสินใจเล่นเรือ เอ สี่ นะครับหลบเรือมาก่อนในตานี้ฮาเวลเล่น King เอฟ สาม นะครับ เดวิดฮาเวลน่าจะพยายามที่จะเอา king มาช่วยนะครับ พยายามเอามาช่วยแต่ Magnus ก็ตัดสินใจ พยายามหาทางชนะเพิ่มอีกด้วยเบี้ย เอช ห้า นะครับแล้วมาดูกันนะครับแต่ว่าในตานี้เนี่ยฮาเวลก็ตัดสินใจดีครับเขาตัดสินใจกินเบี้ยเลยนะครับตรง เอฟ ห้า ในตำแหน่งนี้ Magnus ก็เลยเอา king ตัวเองกินกลับนะครับด้วย king กิน เอฟ ห้า ถึงตอนนี้เนี่ยหมากมันก็ดูมีโอกาสเสมอสูงใช่ไหมครับแต่ Magnus ก็ยังพอมีไอเดียอยู่นะครับโดยการพยายามดันเบี้ยเอามาเล่นนะครับแต่ว่าตานี้เนี่ยฮาเวลตัดสินใจเล่นเรือ ซี ห้า เช็คนะครับมาเช็ค king ของ Magnus ครับทำให้ Magnus ต้องขยับ king Magnus ตัดสินใจถอย king นะครับไป จี หก แล้วตานี้ฮาเวลเล่นเรือ ซี สอง นะครับมาผูกเบี้ยเพิ่มนะครับเห็นไหมครับว่าสำคัญมากๆนะครับที่เบี้ยตัวนี้ของฮาเวลเนี่ยจะไม่ถูกกินโดย Magnus นะครับตานี้เนี่ย Magnus เลยตัดสินใจเล่นเบี้ย เอช สี่ นะครับ เพื่อพยายามกดดันพื้นที่ของหมากฝ่ายขาวนะครับ ตานี้ฮาเวลตัดสินใจถอยคิงกลับไปนะครับ ที่คิง จี สอง Magnus เล่นคิง เอฟ ห้า นะครับ ฮาเวลตัดสินใจเอาคิงกลับขึ้นมาอีกครับด้วยคิง เอฟ สาม นะครับ เริ่มล้อเสมอแล้วครับ ในหมากรุกเนี่ย ถ้าเกิดว่าตาเดินซ้ำเกิดขึ้นด้วยกันถึง สาม ทีนะครับ มันจะเป็น perpetual แล้วมันจะเป็นเสมอนะครับ ตำแหน่งนี้ Magnus เลยลองเล่น King อี หก ดูนะครับ แบบเขาไม่อยากเสมอ แล้วเขาเลยพยายามเล่นเรื่อยๆนะครับ ตานี้ฮาเวลเล่น Bishop อี สาม ครับ Magnus พยายามอีกครับ King เอฟ ห้า นะครับ แต่หลังจากรุก ซี ห้า แล้วก็ King อี หก เนี่ย ผมคิดว่า Magnus อาจจะเริ่มเห็นแล้วว่าหมากอันเนี้ยมันพัฒนาต่อยากแล้ว มันอาจจะเป็นหมากแบบที่เสมอแล้ว เราไม่มีทางเล่นต่อนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดหมากฝ่ายขาวไม่ขยับตัวอะไรเลยเนี่ย หมากฝ่ายดำตำแหน่งนี้ทำอะไรไม่ได้แล้ว แล้วตานี้ฮาเวลก็เล่นเรือกลับไปที่ตรง ซี สอง อีกนะครับ แล้วหลังจากตาสุดท้ายในการเล่นของ Magnus เนี่ย นั่นก็คือ King เอฟ ห้า นะครับ เกมนี้ก็ถือว่าเสมอกันไปครับ ถึงแม้ว่าเกมสุดท้ายนะครับของอาชีพ Magnus จะจบลงกับการเสมอ แต่เขาก็ได้พยายามแล้วก็หาวิธีทุกอย่างแล้วในเกมนี้ที่จะชนะนะครับ มันก็อาจจะเป็นบทเรียนที่น่าเศร้านิดนึงว่าบางทีถึงเราพยายามขนาดไหน แต่ว่าถ้าเกิดคู่แข่งเราเตรียมความพร้อมมาดีเนี่ย เราก็อาจจะชนะไม่ได้ใช่ไหมครับ แล้วเมื่อพูดถึงอาชีพการเล่น Magnus เนี่ย ทุกคนผมไม่รู้ว่ารู้หรือเปล่านะครับว่า Magnus เคยหัดเล่นหมากรุกจากแกรี่ แคสปารอฟด้วยนะครับ อดีตแชมป์โลกหมากรุก แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เก่งที่สุดตลอดกาลเลยครับ แต่ว่าหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าแคสปารอฟเคยเล่นและแพ้ใน หก ตาด้วยครับ ผู้เล่นที่แบบเคยเก่งที่สุดตลอดกาลอ่ะแพ้ใน หก ตานะครับ ถ้าอยากดูคลิกเลยนะครับ ขอบคุณมากๆที่ดูคลิปนะครับ แล้วก็รบกวนกด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อสนับสนุนช่องหมากรุกเล็กๆนะครับ สวัสดีครับ